วิธีการสร้างออร่าให้กับตัวเรานะคะครูบอกเลยว่ามันเป็นเทคนิคที่ทำให้เราดึงดูดการงานการเงินความรักความสุขเข้ามาหาเรามากมายค่ะเราสังเกตเห็นไหมคะว่าบางคนที่เดินผ่านเราไปอ่ะมันจะมีบางคนที่ดูโดดเด่นแล้วก็แตกต่างเหลือเกินค่ะกับบางคนเนี่ยเราดูเหมือนเรามองไม่เห็นเขาด้วยซ้ำมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะสิ่งนี้ค่ะมันเป็นความลับของโลกที่เชื่อไหมว่าคนบนโลกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ รู้แต่คนทั่วไปไม่รู้เลยแล้วก็ไม่เข้าใจค่ะมันเป็นนะคะความรู้สึกในหัวใจของเขานะคะเกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองคุณเคยเห็นไหมคะบางคนเนี่ยหน้าตาเขาไม่ได้สวยมากแต่ความมั่นใจเขามันมีมากค่ะแล้วเขาเชื่อมั่นว่าเขานี่แหละสวยมากค่ะคนคนนั้นเปล่งลำแสงรัศมีออกมาดูออร่ามากๆเลยกับบางคนหน้าตาสวยมากค่ะแต่เดินหลังก้มความไม่มั่นใจเขามันสื่อออกมาจากโลกของข้างในแปลว่าอารมณ์เราสามารถควบคุมออร่าของเราอารมณ์เราสามารถควบคุม บุคลิกของเราอารมณ์เราสามารถนะคะที่จะควบคุมอนาคตของเราดังนั้นนะคะสิ่งที่ครูจะบอกเราวันนี้ค่ะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ค่ะนะใครที่เพิ่งมาเจอครูคลิปนี้นะคะไป search เลยคำว่า neuron นะคะเป็นกฎวิทยาศาสตร์เคยออกช่องสามอะไรก็ตามที่เราพูดบ่อยๆซ้ำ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 ๆค่ะมันจะเกิดนะคะเป็นพลังคำพูดดึงดูดนะคะในสิ่งที่เราโปรแกรมกับตัวเราเองเวลาเราพูดว่าเราไม่มั่นใจเลยเราเหนื่อยเรานะเราท้อเรานะพลังกายร่างกายพลังใจเรามันห่อเหี่ยวลงแต่พอเราเชื่อว่าเราทำได้เราเก่งขึ้นเรามั่นใจขึ้นฉันสวยนะฉันว่าฉันสวยนะฉันว่าฉันสำเร็จง่ายนะอะไรก็เป็นไปได้สำหรับฉันตัวคุณมันพองขึ้นหัวใจคุณมันพองโตเห็นไหมมันเกิดจากการที่เราใส่พลังความมั่นใจในตัวเราลงไปนั่นเองการที่คุณจะมีออร่าแล้วก็ดึงดูดนะคะพลังงานพิเศษมากกว่าคนอื่นมันแปลว่าคุณต้องมีการพูดกับตัวเองบ่อยๆค่ะอย่างนี้เรียกยอตัวเองไหมคะครูคะการที่เรายอตัวเองแล้วเรามีความสุขทำไปเถอะลูกดีกว่าเรามานั่ง ตัดพ้อต่อว่าโทษโชคชะตาอุ้ยหน้าฉัน อุบาทมากเลยไม่ work เลยทำไมฉันไม่มั่นใจทำไมฉันไม่เก่งทำไมฉันทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างการที่คุณพูดแบบนั้นซ้ำๆมันก็คือการโปรแกรมจิตรูปแบบหนึ่งค่ะแต่โปรแกรมด้านความล้มเหลวนะทำไมเราไม่เอาการโปรแกรมด้านลบๆที่เราเคยทำมาโปรแกรมด้านดีๆล่ะ อืม โปรแกรมให้เรามีพลังโปรแกรมให้เรามีออร่าโปรแกรมให้เราดูโดดเด่นดูพราวดูแบบ มั่นใจมากขึ้นหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆลองเปลี่ยนคำพูดในหัวคุณเป็นภาษาพลังงานบวกดูสิคะลองเปลี่ยนคำพูดในหัวคุณนะคะเป็นภาษาคำพูดพลังงานบวกและนะคะลองเปลี่ยนคำพูดในหัวของคุณให้เป็นคำที่มีพลังแห่งความรู้สึกด้านดีสิคะเชื่อไหมคะว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนมันไม่ใช่แค่ออร่านะด้าน ความสวยความงามที่มันจะเกิดขึ้นแต่มันเป็นออร่านะคะในการเปลี่ยนแปลงเหมือนคุณได้ชีวิตใหม่อะในร่างเดิมคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตราวกับปาฏิหาริย์เพราะครูเองเป็นผู้หญิงคนนั้นมาก่อนค่ะเป็นคนที่นั่งงองแงนะคะโทษโชคชะตาโทษวาสนารันทดชีวิตเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วค่ะเหลือเหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทแค่นั้นเองค่ะเมื่อรู้ทางลัดนี้เมื่อรู้ความลับนี้ครูสิตาเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะและลุกขึ้นมานะคะแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะและทำรักษาสภาพจิตใจครูให้มันมีออร่าค่ะมีออร่าแห่งความสุขค่ะมีออร่าแห่งความเชื่อมั่นใหม่ค่ะโลกครูเปลี่ยนค่ะครูใช้ระยะเวลาแค่สามเดือนเท่านั้นเองในการปลดหนี้สิบล้านนะคะโดยที่ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวนะคะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะร่วมกับการตลาดนะคะบนโลกออนไลน์ค่ะครูสามารถนะคะซื้อบ้านเงินสดภายในระยะเวลาห้าเดือนค่ะด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสาบานเลยนะคะว่าชีวิตเปลี่ยนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอครูคลิปนี้แล้วเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตนะคะครูแนะนำเลยให้เรา inbox นะคะหรือว่าขอเพื่อนเราก็ได้นะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะคะเด็ดคัมภีร์แก้กรรมเด็ดคัมภีร์เทวดาสร้างซึ่งย้ำตรงนี้นะคะว่าครูสิตาสอนฟรีนะคะไม่ได้มี จุดประสงค์อะไร มีจุดประสงค์เดียวค่ะคือครูรู้ว่าข้าวบนโลกนี้มันมีเหลือเฟือค่ะและมันเพียงพอพอสำหรับทุกคนที่จะกินอิ่มนอนหลับไปด้วยกันค่ะ เมื่อก่อนที่เราหิวเพราะเราไม่รู้ว่าวิธีการหาข้าวแบบไหนค่ะแต่วันนี้เรารู้วิธีการหาข้าวนะคะอันโอชะมาให้ตัวเรานะคะแล้วเราจะต้องเก็บวิธีการหาข้าวนี้ไว้ให้แค่ตัวเองทำไมครูจึงออกมาเผยแพร่นะคะสำหรับใครที่เรียนคอร์สฟรีกับครูแล้วเราอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะมากขึ้นนะคะเรียนฟรีได้ผลแล้วก็สามารถลงคอร์สแคมป์สัมมนานะคะ add ไปที่ ไลน์ แอท โค้ช underscore สิตายังไงก็ฝากกดติดดาวเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะร่วมแบ่งปันสังคมด้านดีนะคะไปด้วยกันกับครูสิตา Around the World ค่ะ